รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า น้ำเกตเกล้า น้ำของใจ
ความรู้คู่แฟชั่น
งามสง่า ในสยาม แหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยามน้ำระบือ เลื่องลือไกล เกต
สนับสนุนโดยคริสติน่าคาลียาเครื่องสำอางสำหรับช่างแต่งหน้ามืออาชีพ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสีผมเส้นผมแฟชั่นทรงผมและเทรนด์ผม เรามีมาเสิร์ฟกันที่หน้าจอครับทุกสัปดาห์ แต่ในวันนี้ครับขออนุญาตเอาใจคุณผู้หญิงสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนผมเชื่อว่าอยากตัดผมบ๊อบ แต่บ๊อบมีหลายอย่างนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอผมบ๊อบ2รูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นบ๊อบ concave นะครับ แล้วก็อีกบ๊อบหนึ่งครับ เป็นบ๊อบดัดแหมมันต่างจากบ๊อบเหวี่ยงบ๊อบเทบ๊อบทุยยังไงแล้วล่ะก็อาจารย์กัลยามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันแน่นอน แต่ตอนนี้พักกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย Intracera อาหารผม ฮิโนกิแชมพู เสริมคุณภาพผมแบบครบครัน
การเรียนรู้ไม่มีคำว่าสิ้นสุดครับ และช่วงเวลาดีๆต่อจากนี้นะครับ เราจะอยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่แห่งเกศเกล้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกนะคะ
อาจารย์แม่ครับ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องผมเช่นเคยครับ จะมีอะไรมาสอนลูกศิษย์แล้วก็ลูกๆที่อยู่ทางบ้านบ้างครับ
สิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ถึงเรื่องของผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงที่พูดถึงกันว่าผู้หญิงเนี่ยรักผมกันมากเลยนะ
ครับ
รักผม จะตัดผมสักนิดก็กลัวสั้น
ผู้ชายก็เป็นเหมือนกันนะครับอาจารย์แม่
เป็นเหรอคะ ตรงนี้นะคะก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมว่าสำหรับที่เราไว้ผมบ๊อบ
ครับ
เราจะตัดผมบ๊อบกัน อาจารย์จะบอกว่าผมบ๊อบเนี่ยส่วนเด่นของผมบ๊อบอยู่ตรงต้นคอของผู้หญิง
ครับ เพราะอะไรครับ
ถ้าช่างตัดผมดีทุกเส้นเรียบตรงไปเวลาเดินก้มไปเนี่ยจะเห็นต้นคอเนี่ยสวย และทรงบ๊อบเนี่ยจะมีเสน่ห์ตรงที่ความกลมของผมไง
อืม
จะเป็นบ๊อบเทก็จะเห็นเทลงไปแต่ต้องทุกเส้นเนี้ยเสมอกัน
ครับ
ก็ต้องแนะนำของผู้หญิงทุกคนว่าถ้าจะตัดบ๊อบก็ต้องตัดให้สวย
ครับ
อย่าไปเสียดายความยาวของบ๊อบ
ครับ
ตรงนั้นนะคะ สิ่งที่จะพูดตรงนี้ก็คือ รีดผมเนี่ยไว้บ๊อบก็รีดผมไว้ผมยาวก็รีดผมสิ่งที่เราจะพบเจอกันก็จะเป็นอย่างนี้กันหมดเลย
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถึงจะเป็นผมบ๊อบสั้นคุณควรจะใช้ครีมนวดผมที่สำหรับทรีทเมนต์เส้นผมให้ moisture กับเส้นผมคุณ
ครับเพราะเราใช้งานเขาทุกวันแล้ว
นะคะ ค่ะแล้วก็ใน moisture เนี่ยก็จะคงมีฮิสตาอีนที่สำหรับทำให้ผมเนี่ยแข็งแรงก็ควรจะมีตรงนี้นะคะ
อืม
ก็ขอฝากไว้ก่อนที่เราจะมาพบกับนางแบบกัน
ครับเชิญชมเลยครับ
ค่ะ
นางเอกของเรื่องก็คือการผสม SOS ลงไปในสีที่เราได้ผสมไปแล้วนะคะ มีตัวโปรตีนค่ะ เป็น Covalent นะคะ ตามด้วย Moisture Melic นะคะ ก็คือ Moisture นั่นเอง ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ไฟฟ้าสถิตนี่ก็จะราบคาบทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ นัดกันไว้
ใช่ค่ะวันนี้จันมาตามสัญญาแล้ว
ค่ะ เอาแล้วนะคะ วันนี้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านนู้นไปคุยกันก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ คือก่อนอื่นเนี่ยต้องขอตรวจสภาพเส้นผมก่อน โอ้โห เส้นผม สุดๆเลย คือฟูมากเลยนะคะ แล้วก็แบบหยิกแล้วก็บิดอยู่นั้น
ค่ะ
เวลาทำเองก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะโดยปกติแล้วส่วนมากจันจะไม่ค่อยได้สระผมเองเท่าไหร่ด้วยอะค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาสระต้องไปสระที่ร้าน
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรที่แบบ ผิดมากนะปัจจุบันเพราะว่าจริงๆแล้วทรงผมเนี่ย
อา <chuckles>
สามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมา เปลี่ยนแปลงกัน คือเวลาสระผมเนี่ยสามารถสระได้ด้วยตัวเองที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ดูแลได้ง่ายๆ เป็นทรงแบบนั้นนะคะแต่ก่อนอื่นเลยจะถามก่อนเลยว่าจันเนี่ยพยายามที่จะเลี้ยงผมอยู่ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
ไม่ผ่านแล้วไม่รอดแล้ว รู้สึกแบบหน้าตาไม่สดใส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะมีความรู้สึกว่าบุคลิกตัวเองน่าจะไว้ผมสั้นแล้วจะเหมาะกว่า
ก็คือจะไม่ฝืนที่จะเลี้ยงผมจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะออกแบบทรงผมเนี่ยมันอยู่ที่หน้าที่การงานเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยเคยไปเจอจันนะคะ อยู่ห้างเอ็มโพเรียม
ค่ะ
แล้วก็จันได้มาปรึกษากันค่ะว่าจะ ทำผมยังไง เพราะว่าจันเคยติดตามรายการมาตลอดก็เลยแบบ
ค่ะ
มาปรึกษากันตอนเจอกันที่ช้อปปิ้งค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยนัดกันมาวันนี้นะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอพาจันไปสระผมก่อนค่ะเอาละค่ะ หลังจากที่เราสระกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มลงมือตัดกันเลยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ คือหน้าที่การงานของจันเนี่ยจะต้องดูแบบดูดี
ใช่ค่ะ
ดูแบบภูมิฐานนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นเวลาทำงานจะใส่สูทสีดำดูแบบว่า
ใช่ค่ะใช่
ดูขรึมๆหน่อย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ดูแบบให้ลุคเราดูแบบเฉียบเนียบด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลุคสำคัญมากจะออกแบบทรงผมให้เข้ากับหน้าที่การงาน แล้วก็ให้เราเนี่ยดูโดดเด่น
ได้ค่ะ
สิ่งสำคัญเลยจันตัวสูง
ค่ะ
จะโชว์ท้ายทอยเลยค่ะ
ค่ะ
ให้เด่นเลยให้คอละหงเลย จะเป็นบ๊อบที่เนียบมากเลยเป็นบ๊อบคองเคฟที่โชว์ท้ายทอยเป็นหางปลาลงมา แล้วก็
ค่ะ
เน้นถึงสุขภาพผมที่สวยงาม เดี๋ยวเรามาทำสีกัน
ค่ะ
สีโดดเด่นมากไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นแบบว่าผู้ใหญ่แล้วก็ต้องดูดี
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วสีผมก็จะดูแบบดูให้เส้นผมเงา
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ดูให้ทรงผมนั้นเด่นขึ้น หลังจากที่เราตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะแค่เป่าๆนะคะ ให้จันดูทรงว่าเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนแปลงแล้ว
ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนมากเลยค่ะอาจารย์
เป็นไงคะ
ชอบมากเลยค่ะมีความรู้สึกเบาเบาขึ้นเยอะ
เบาแล้วรู้สึกเราแบบว่ามีสไตล์มากขึ้นกว่าการที่เราจะต้องมานั่งเลี้ยงผมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และอย่างหนึ่งคือเหมาะกับหน้าร้อนปีนี้ด้วย
ใช่กำลังร้อนๆเลยเนาะไม่ให้มีอะไรมาเคลียร์แถวคอเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราสระผมเองที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะแค่ใช้ดรายเนี่ยเป่าๆจันก็ไม่ต้องไปสระผมที่ร้านแล้วค่ะใช้ตัวบำรุงใช้แชมพูที่ดีก็จะช่วยได้เยอะเลยเอาละค่ะหลังจากที่ได้รูปทรงที่สวยแล้วสีผม
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
เลือกให้เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นโทนม่วงนะคะ
ค่ะ
ม่วงไลแลกที่กำลังมา
อื
สำหรับหน้าร้อนนี้
มดูมีประกายด้วยนะคะ
เห็นไหม ดูมีประกายเลยเงาเส้นผมสำหรับผมบ๊อบทรงนี้จะดูมีอะไรมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสีผมที่แบบโดดเด่น
ค่ะ
คมชัดสวยงามมากสิ่งสำคัญเลยจะสามารถปิดผมขาวให้จันได้ด้วยเพราะว่าแอบเห็นผมขาวแล้วเห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จะปิดด้วยนะคะแนบเลยละค่ะเอาละค่ะจะลงมือผสมสีให้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็จึงเลือกเป็น Green Light Luxury นะคะซึ่งมีส่วนผสมของชาขาวนะคะกล้วยไม้วิตามิน E วิตามิน C แล้วก็น้ำผึ้งด้วยจะทำให้การทำผมของคุณจันเนี่ยที่เส้นผมฟูๆเนี่ย แล้วก็เป็นผมที่แบบบิดไปบิดมาเนี่ย สามารถที่จะปรับสภาพผมได้ให้ดูเงาขึ้นเพราะเป็นการทำสีผมพร้อมกับการปรับสภาพผมให้มีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะและที่สำคัญเนี่ยนะคะในส่วนผสมของบาซามิโก้เนี่ยมีนมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเส้นผมเนี่ยก็จะอุดมไปหลายๆอย่างที่เราได้บอกไว้นะคะและบ๊อบทรงนี้ก็สามารถที่จะโชว์เส้นผมได้เลยค่ะเราก็ได้ล้างสีผมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ด้วยแชมพูถนอมสีผมแล้วก็แชมพูที่มี moisture มากนะคะเพื่อที่จะทำให้ผมหยิกหยักโศกของจันเนี่ยคลายตัวแต่ถ้าจันใช้เป็นประจำก็จะดูแลง่ายขึ้นผมเราก็จะที่หยิกหยักโศกคลายตัวแล้วก็สีผมก็จะเงา
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะหลังจากนั้นแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยหลังสระอาหารผมใส่ทุกครั้งนะคะ
อืม ค่ะ
หวีผมจากโคนจรดปลายผมเพราะว่าบางคนเนี่ยมองข้ามว่าการหวีผมเนี่ยไม่มีความจำเป็นไม่มีความสำคัญแต่มันจะบอกถึงเลยว่าสุขภาพผมเราจะเป็นยังไงหลังจากนั้นแล้วผมหยิกหยักศกแบบนี้เนี่ยเราจะใส่เป็น
อืม
no frizz ก็คือไม่ให้ผมมัน
ค่ะ
frizzy หรือมันหยิกฟูขึ้นมาก่อนที่จะเป่าแล้วก็เป่าได้ด้วยตัวเองที่บ้านได้เลยไม่ต้องไปร้านแล้วนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะเราก็เป่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายสุดแล้วสำหรับการดูแลได้ด้วยตัวเองนะคะ หลังจากแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจะใส่คริสตัล2หยดเพื่อให้ความเงาที่เส้นผมนะคะ
ถูกใจมากเลยค่ะแล้วก็ทำให้เส้นผมของจันดูแบบมีสุขภาพดีขึ้น
สุขภาพผมดีสุขภาพจิตก็ดีไปด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะสีผมถูกใจมากค่ะเพราะมันดูแบบคือมันมีประกายอะค่ะ
ประกายเงานะคะแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปนะคะแต่ดูมีอะไรในผมทรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนี้แล้วจันก็จะดูแลได้ด้วยตัวเองง่ายขึ้นนะคะทำตามขั้นตอนที่บอกทุกอย่างนะคะก็จะทำให้เราไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการดูแลผมได้ด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็หมั่นหวีผมใช่ไหมคะ <chuckles>
ถูกต้องค่ะเป็นการบ้านให้ไปทำนะคะ
ค่ะการทำผมวันนี้เหมือนเปลี่ยนชีวิตของจันใหม่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ผมจันเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเสียมามากนะคะแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบสระผมกับทางร้านนะคะแล้วพอมาพบกับอาจารย์หนูอาจารย์หนูได้เปลี่ยนบุคลิกของจันไปอีกหนึ่งแบบซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าดูเหมือนสาวเฉยๆนะคะแต่พอมาณตอนนี้จันมีความรู้สึกจันมั่นใจมากขึ้นและด้วยการทำงานของจันเองนะคะทำให้จันมีความรู้สึกมั่นใจขึ้นแล้วก็เป็นแบบผมที่เหมาะกับอากาศร้อนบ้านเราอะนะคะแล้วก็เป็นแบบผมที่เหมาะกับจันมากที่สุดเลยค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยครบสูตรของสุขภาพผมสวยด้วย The Organic Argan Oil ขั้นตอนสุดท้ายของเส้นผมสวย Linseed Oil
ผมสั้นนะครับสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะดูปราดเปรียวขึ้นเป็นทรงบ๊อบ concave
Concave ก็คือเป็นความโค้งของบ๊อบที่ตัดน่ะโค้งขึ้นมาสั้นข้างยาวข้างหรือจะบ๊อบเท่ากันแต่เป็นข้างหลังโค้งเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
concave
แล้วคนทั่วๆไปสามารถตัดทรงนี้ได้ไหมครับผมอยากศกตัดได้ไหมครับ
ตัดได้ค่ะ ตัดได้ค่ะตัดได้
หรือว่ามันอยู่การ styling ของเรา จะให้ตรงก็ได้หรือจะให้มันหยิกเป็น volume ก็เป็นอีกทรงหนึ่ง
ได้ทุกอย่าง
อืม
อยู่ในการตัดนะคะแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าผม ลักษณะนี้ควรจะตัดบ๊อบอะไร
ครับและต้องบอกว่าคุณผู้หญิงสมัยนี้จะต้องเข้าสังคมแทบจะเรียกว่าเป็นเหมือนผู้ชายเลยด้วยซ้ำนะครับไปทำงานนอกบ้านแล้วมีนางแบบอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าต้องทำงานเกี่ยวกับ
ใช่
PR เหมือนกันเป็นใครครับ
ใช่ เป็นนางแบบที่สมัครเข้ามา
ครับ
เห็นเราได้ออกแบบผมสวยๆก็จะไปทำงานอยากจะสวยแบบนี้ก็มาสมัครเป็นนางแบบ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์อีฟ
สวัสดีค่ะบวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่นัดกันไว้เป็นนางแบบของเราในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ขอดูผมบวยกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ผมเส้นค่อนข้างเล็กนะคะ เลยทำให้ผมเนี่ยดูค่อนข้างลีบแบน เมื่อได้สัมผัสปลายผมแล้วนะคะรู้สึกสะดุดมากเลยค่ะบวยรู้สึกว่าปลายผมเนี่ยค่อนข้างแห้งนะคะทำอะไรกับผมมาบ้างคะ
ก็จะมีทำสีแล้วก็ดัดปลายม้วนปลายค่ะ
ม้วนปลายคือม้วนเองใช่ไหมคะชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นพอจะทราบแล้วนะคะว่าผมบ๊วยเนี่ยที่แห้งเสียเนี่ยเกิดจากอะไร1คืออาจจะทำเคมีไม่ถูกต้อง2ใช้ความร้อนกับผมมากเกินไปบ๊วยทำงานอะไรคะ
อืม เป็น PR ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะออกสังคมบ่อยพบปะผู้คนบ่อย
ใช่ใช่
ก่อนที่เราจะทำการดีไซน์นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะขอถามบ๊วยก่อนว่าบ๊วยเนี่ยมีความตั้งใจหรือมีทรงในใจไหมคะ
ก็จะเป็น ขอสั้นไว้ก่อนนะคะ
วันนี้ขอสั้นเลยเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะคะ
ขอสั้น ใช่ค่ะ
ได้เรียกว่าวันนี้เรามา make over กันเลยนะคะค่ะบ๊วยแต่ก่อนที่เราจะทำการตัดซอยหรือทำเคมีกันนะคะทุกครั้งเราจะต้องสระผมด้วยแชมพู Use Me First ก่อนค่ะ ค่ะในเมื่อเราตัดสินใจแล้วนะคะว่าเราจะตัดผมสั้นนะคะก็จะเป็นผมที่ไม่ได้สั้นมากค่ะเราจะมาตัดเป็นคล้ายๆลักษณะบ๊อบเทกันค่ะแต่บ๊อบเทของเราจะมีความพิเศษนิดนึงนะคะเราจะทำการดัดกันค่ะทำให้ผมเนี่ยมีลอนแล้วก็มี volume ในตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้องบ๊วยเห็นไหมคะว่าเทคนิค one cut นะคะ รอบเดียวเลยค่ะสามารถเป็นบ๊อบเทได้อย่างที่เราต้องการเลยค่ะ
ค่ะ
เราจะทำการดัดผมให้บ๊วยค่ะเราจะใช้เป็นการดัด Air Wave โดยใช้ Updo System นะคะในการดัดช่วยทำให้ผมของบ๊วยนะคะแข็งแรงได้ลอนที่สวยมีสปริงนะคะง่ายต่อการเซตผมค่ะโอ้โหบ๊วยดูเปลี่ยนแปลงไปมากเลย
ผมนุ่มขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะเนี่ยก็คืออานุภาพของการดัด Air Wave นะคะค่ะเดี๋ยวเราจะทำการทำไฮไลท์กันนะคะเพื่อทำให้ผมของเราเนี่ยดูมีมิติและลอนผมของเราเนี่ยจะดูโดดเด่นขึ้นอีกค่ะ ค่ะบ๊วยอย่าเพิ่งตกใจนะคะกับไฮไลท์ที่เป็น chunk ข้างหน้านะคะเพราะว่า หลังจากที่เราใส่สีกันไปแล้วนะคะไฮไลท์ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดเด่นของทรงผมทรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนสีที่เลือกให้บ๊วยในวันนี้นะคะจะเป็นในโทนของไข่มุกเซาซีค่ะเพราะว่า Harmony ของสีมุกเซาซีนะคะจะช่วยทำให้สีผมเนี่ยดูอ่อนนุ่มค่ะบวกกับลอนผมที่นุ่มนวลของเรานะคะจะทำให้ผมทรงนี้สวยมากขึ้นทีเดียวค่ะ บ๊วยพอล้างสีเสร็จแล้วเห็นไหมคะเห็นประกายของสีหรือยังคะ
สวยมากค่ะถูกใจมากเลยค่ะ
ค่ะแต่ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการบำรุงผมค่ะเริ่มต้นด้วยที่อินทคีลาอาหารผมเลยนะคะเพียงเล็กน้อยนะคะใส่ทั่วๆเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นหวีซี่ใหญ่ค่ะหวีตามทุกครั้งนะคะหวีเยอะๆเลยค่ะให้อาหารผมเนี่ยซึมเข้าสู่เกล็ดผมค่ะหลังจากที่เราบำรุงผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็น Updo Elastic Curl ค่ะ จะช่วยทำให้ลอนผมของบ๊วยเนี่ยนะคะ อยู่ตัวค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะฟีบระหว่างวันเลยนะคะ ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะบ๊วยก็เพียงแต่ใส่อาหารผมแล้วก็ตัวเซ็ตผมเท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถปล่อยให้ผมแห้งเองให้เป็นลอนตามธรรมชาติได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะขอส่องด้วย diffuser นะคะ เพื่อช่วยล็อกลอนผมก่อนนะคะ
ผมมี volume มากเลยค่ะพี่แล้วก็นุ่มมากค่ะ
ลอนผมก็สวย สีผมก็สวยนะคะ ข้างหน้าที่เราทำไฮไลท์ไว้เนี่ย จะเห็นว่าเป็นประกายสีมุกเซาซีที่ชัดเจนมากเลยเห็นไหมคะ
ค่ะผมมีชีวิตชีวามากเลยค่ะ
นุ่มมากเลยใช่ไหมคะ
นุ่มมากถูกใจมาก
จับแล้วปลื้มมาก
ปลื้มสุด
ยังไม่เสร็จนะคะ ต่อด้วย linseed oil นะคะ เพื่อที่ทำให้ผมของเราเนี่ยนะคะ ดูเป็นเงา แล้วก็สีผมก็สวยด้วยนะคะเป็นการบำรุงอีกขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายละ
อืมค่ะ
จะเป็นด้วย
ค่ะ
linseed oil นะคะบ๊วยวันนี้นะคะ เราก็ได้แก้ไขปัญหาทุกๆข้อที่บ๊วยมีเกี่ยวกับเส้นผมแล้วนะคะ
ประทับใจมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทรงผมแล้วก็สีผมนะคะ อาจารย์อีฟเนี่ยได้แก้ไขปัญหาด้านทรงผมให้กลับมามีชีวิตชีวามั่นใจมากขึ้นโดยเฉพาะสีผมนะคะเซาซีรวมถึงการดัดผมนะคะแล้วก็การตัดผมสั้นค่ะ ไม่เคยได้ดัดมาก่อนนะคะแล้วก็ไม่เคยได้ตัดสั้นขนาดนี้มาก่อนค่ะประทับใจมากค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์อีฟมากเลยค่ะ
ผมชอบสไตล์นี้มากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ดูหวานเหมือนสาวเกาหลีได้ด้วยบางมุมนะครับแล้วก็สีผมเนี่ยที่สำคัญเลยมีคลาส
ค่ะดัดไม่หยิกมาก
แต่อันนี้จะไม่ใช่ concave เหมือนแบบแรก
ดัดน่ารักน่ารัก
อันนี้เรียกว่าเป็นบ๊อบดัด
ลักษณะคล้ายๆกันนะตัดเทลงมาสั้นข้างยาวข้างแต่ว่า
อ๋อ
เป็นวันคัทแต่เป็นผมบ๊อบยาวกว่าวันนี้มีผมบ๊อบมา2ทรง2แบบ2สไตล์ concave bob กับ volume bob สำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการตัดผมบ๊อบนะคะเราก็จะมีทรงบ๊อบมาให้เลือกกันค่ะ
แต่ถ้าเกิดผู้ชมเนี่ยที่ชมรายการอยู่อยากจะเป็นเหมือนน้องที่มาร่วมรายการบ้าง
ค่ะ
อยากจะมาเจออาจารย์แม่สามารถพบได้วันไหนบ้างครับ
ค่ะติดต่อเข้ามาที่โรงเรียนนะคะ 025139749 ถึง 52 ค่ะนี่ที่โรงเรียนเกตเก้า
ครับ ก็คือว่าอาจารย์แม่จะเข้าเฉพาะ2วันเท่านั้น
ค่ะ
นะครับก็คือจันทร์กับพฤหัส
ค่ะ
ส่วนวันอื่นๆเนี่ยก็จะมีอาจารย์กับทีมงานอยู่กันครบ
ค่ะ
ส่วนที่บริษัทเบอร์อะไรครับ
บริษัทนะคะ 02939 96117 ถึง 8 และ 02 939 6463 ถึง 5 ค่ะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
อืม
สามารถที่จะดูแลช่างผมสำหรับที่กำลังดัดผมกำลังซอยผมหรืออะไรมีปัญหาติดต่อมา technician ก็จะแก้ไขให้
ครับสมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามนะครับโรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าตั้งอยู่ที่พหลโยธิน
นะ
30/1 ครับเยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินนะครับบริเวณอาคารโรงเรียนด้านในก็จะดูแลโดยอาจารย์หน่อยทีมอาจารย์แล้วก็ทีมงานมืออาชีพครับส่วนบริษัทนะครับฝั่งตรงข้ามอาจารย์แม่แล้วก็ทีม technician คอยให้คำแนะนำช่างผมทั่วประเทศเลยนะครับส่วนตึกด้านหน้าครับเป็นตึกที่อาจารย์หนูแล้วก็ทีมงานมืออาชีพนะครับคอยดูแลเช่นเดียวกันเบอร์ตึกด้านหน้าครับ 025137711 025137719 และ 025131719 ทุกเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ทุกเรื่องราวรวมไปถึงสอบถามเกี่ยวกับเรื่องคอร์สหลักสูตรนะครับและที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครๆก็แล้วแต่ที่รู้อยู่แล้วจะมีการดูงานที่ประเทศอิตาลีและก็ไปอังกฤษด้วยนะครับกลางเดือนมิถุนายนก็อย่าลืมเข้ามาสอบถามแล้วก็จองไว้ละกันนะแต่วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกดคลิกไลค์ได้ใน Facebook ของเรานะครับ search คำว่าโรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าเป็นภาษาไทยแค่นี้เราก็จะอยู่กันใกล้ขึ้นนะครับรวมไปถึงดูรายการย้อนหลังที่ www.ketkaew.com ผมโก้ธีรศักดิ์และอาจารย์กัลยาต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ